กู่เทียนหลาง เจ้ามันเต็มไปด้วยความชั่วร้าย ที่แม้แต่พระเจ้ายังต้องสาปแช่ง วันนี้จะเป็นวันที่เหล่าพันธมิตรของพวกเรา รวมตัวเป็นหนึ่งเดียว เพื่อกำจัดความชั่วร้ายให้หมดในคราเดียว เพื่อคืนความสงบสุขให้กับทุกคนอีกครั้ง หืม กำจัดความชั่วร้ายเพื่อโลกใบนี้อย่างนั้นเหรอ ตาแก่ผายลมอย่างพวกเจ้านี่มัน น่าสนใจจริงๆเลยนะ แน่นอนว่าใครๆก็พูดได้ ว่าใครเป็นคนชอบธรรม ใครเป็นปีศาจร้าย เจ้า ผู้ที่ไม่เคยมอบหนทางแห่งการอยู่รอดของโลกใบนี้ เพื่อกำจัดปีศาจร้ายเช่นเจ้า แม้พวกข้าจะเสียสละมากเพียงใด ก็ไม่คิดเสียดาย นั่นหมายความว่า พวกเจ้าเต็มใจที่จะยอมเป็นสุนัขรับใช้ของเต๋าสวรรค์อย่างนั้นสินะ กู่เทียนหลาง จบจนบัดนี้ ชีวิตของเจ้าใกล้จะถึงจุดจบเต็มทีแล้ว เจ้าก็ยังไม่รู้ว่าควรจะกลับตัวเช่นไร แล้วยังดูหมิ่นเต่าสวรรค์เช่นนั้นอีก นี่เจ้าต้องการจะท้าทายสวรรค์อย่างนั้นหรือ แล้วพวกเจ้าจะสามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนกันเล่า ฆ่า ฆ่ามัน กำจัดเจ้าปีศาจชั่วร้ายเพื่อโลกใบนี้ เขาสูญเสียตัวตนของตัวเองจนกลายเป็นมารร้ายไปแล้ว พวกเราจะต้องกำจัดความชั่วร้ายในนามแห่งเต๋าสวรรค์ ฮึม เจ้าคิดว่าพวกเจ้าสูงส่งมากนักหรือไงกัน อะไรกัน นี่เขาต้านทานรูปแบบการโจมตีทางวิญญาณทั้งหมดของพวกเราที่เกิดจากม่านอาคมวิญญาณขนาดใหญ่ของพวกเราได้งั้นเหรอ นี่ นี่มันอะไรกัน พวกเจ้าทำลายอาสมปีศาจของข้า และลบล้างนิกายสือเซียวของข้าด้วย พวกเจ้ามักจะพูดว่ากำลังทำเพื่อโลกใบนี้ แต่เต่าสวรรค์ของพวกเจ้ากลับเต็มไปด้วยคำแก้ตัวและคำพูดไร้สาระ กูเทียนหลางมันมาแล้ว ทุกคนเตรียมตัวกันให้พร้อม วันนี้พวกเราจะต้องฆ่ามันให้จงได้ ดวงจิตพยัคฆ์อสูร โจมตี ปรมาจารย์หงหยู ท ท่านตายแล้วงั้นเหรอ แค่พวกมดปลวกอ่อนแอเช่นเจ้า กล้าท้าทายข้างั้นเหรอ เจ้าคนชั่วช้าสารเลว เจ้ากล้าสังหารท่านปรมาจารย์หงหยูได้ยังไงกัน ทุกคน พวกเราต้องร่วมมือกันสังหารเจ้าสารเลวชั่วช้านี่ให้ได้ ฆ่า ฆ่ามัน ฆ่ามันเลย ฮ่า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  พวกเจ้าเพียงเท่านี้คิดจะสังหารข้าผู้นี้เนี่ยนะ โง่เง่าสิ้นดี ข้าจะให้พวกเจ้าได้ลิ้มรสพลังของจักรพรรดิใต้พิภพผู้นี้ก่อนที่พวกเจ้าจะตายก็แล้วกัน อ้า ใครก็ได้ช่วยข้าที ในเมื่อพวกเจ้ามาที่นี่เพื่อสังหารข้า ก็ควรเตรียมใจที่จะถูกสังหารด้วยเช่นกัน พวกเจ้าคิดว่าจะมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ได้อย่างนั้นเหรอ โลกใบนี้ไม่ใช่ใครอยากอยู่ก็อยู่ได้หรอกนะ นี่มัน มันคือลางบอกเหตุของสวรรค์ กู่เทียนหลางกำลังจะถูกโจมตีด้วยทัณฑ์แห่งสวรรค์ รีบหนีเร็วเข้า ไม่งั้นพวกเจ้าจะถูกลูกหลงไปกับเจ้าปีศาจชั่วร้ายนั่น เต่าสวรรค์เอ๋ย เต่าสวรรค์ ในที่สุดเจ้าก็เคลื่อนไหวแล้วสินะ ดี เข้ามาเลย มาดูกันว่าข้าจักรพรรดิใต้พิภพกู่เทียนหลาง จะตายภายใต้การลงทัณฑ์ของเจ้าหรือไม่ นี่ นี่มัน การลงทัณฑ์แห่งสวรรค์งั้นเหรอ หัวเต๋อ เจ้ามาในช่วงเวลาที่เลวร้ายจริงๆ กู่เทียนหลาง นี่เจ้ายังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ สหายเก่าของข้า ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วย แต่ข้าคงต้องไปจากโลกนี้ก่อนแล้ว ดูเหมือนว่าข้าคงทำได้เพียงให้เจ้าเลี้ยงสุราข้าคืนในชีวิตหน้าแล้วล่ะ เจ้าพูดจาไร้สาระอะไรของเจ้ากัน กู่เทียนหลาง กู่เทียนหลาง คิดไว้ไม่มีผิด ท้ายที่สุดแล้วข้าก็ไม่สามารถเอาชนะสวรรค์ที่ทรยศข้าได้ ไม่ได้ ข้าจะมาตายที่นี่ไม่ได้ ราชวงศ์นภากับเต่าสวรรค์ แค่พวกเจ้าต้องการข้า กู่เทียนหลางจะกลับมาอีกครั้งแน่ ไม่ว่าจะกี่ร้อยปี พันปี หรือล้านปีก็ตาม วันที่ข้าหวนคืนจะเป็นวันที่สวรรค์ต้องสั่นสะเทือน ฟ้าดินต้องสั่นคลอน เหล่าทวยเทพและเหล่าปีศาจต่างต่อสู้ห้ำหั่นกัน ในท้ายที่สุดพวกเจ้าทุกคนก็ตกอยู่ภายใต้เต่าสวรรค์
Goes by when you just don't think about when you Just don't think about it, no.
แต่ข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องไม่ตายง่ายดายขนาดนั้น ไม่ว่าจะต้องใช้เวลาอีกกี่ปีก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นที่จุดสิ้นสุดของโลกหรือบนขอบหน้าผาที่สูงชันเพียงใด ข้าเชื่อว่าท้องฟ้าและปฐพีจะนำพาเจ้ากลับมาในสักวัน ข้าจะต้องได้พบกับเจ้าอีกครั้งแน่นอน
I don't really know why, been so damn sick of this ride. Just one off so I can feel normal for once. Fantasize about gripping the gun. And I got lots yeah. of problems, medicated to solve them. Slowly I've been falling, slowly I've been falling. I got lots of problems, medicated to solve them. Slowly I've been falling, slowly I've been falling. No, no. Voices loud in my head. I don't want no more dead. Voices loud in my head. I don't want no more. Pain goes by when you just don't think about, when you just don't think about it, no. Pain goes by when you just don't think about, when you just